Majesty แต่งจัดเต็มครึ่งล้าน โอ้โหเอามาชมเลยครับ Majesty สองพันยี่สิบสี่ คันนี้แต่งจัดเต็ม ห้าแสนกว่า นี่จะทะลุไป หกแสนแล้วนะ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวพามาชมกันอันนี้คือรถเดิมๆนะครับ เราก็จะ wrap กันรอยนะ เพราะว่าเราทำงานในพื้นคันนี้จะมีสเกิร์ตด้วย มีสปอยเลอร์ แดมเบาะ วี ไอ พี นี่มาดูรื้อรถหมดแล้วนะ ไม่เหลืออะไรเลย ใครไม่เคยเห็นนี่ มีแต่เหล็กอย่างนี้เลยนะ เราจะใส่เบาะ วี ไอ พี เบาะเดิมๆจะเป็นสามที่นั่งใช่ไหมเราจะเปลี่ยนใส่ วี ไอ พี ข้างหลังเราก็จะสร้างขึ้นมาใหม่ แล้วข้างในเป็นสีดำเราก็จะเปลี่ยนใหม่นะ เป็นแบบเอาผ่าน Executive เล้าอะไรเนี่ย Executive แล้วนะครับ เดี๋ยวพามาดูว่า เฮ้ย ติดตั้งตรงไหนไปแล้วบ้างนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูด้วย ไปครับ มาอัปเดตครับ คัน ห้าแสนกว่านะ เดย์ สาม มา อันนี้วันก่อนที่เราแดมไปหรือแดมมาเนาะ อันนี้ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราจะใส่ลำโพงไปแล้วนะ ตรงนี้ปึ๊บ อ่ะ ประกอบแล้วด้วย อ่ะ พาชม พาชม เราขยับรางลงไปข้างหลังแล้ว เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อย นี่ไฟเพดานที่เราใส่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ นี่แบบนี้นะครับ แดมประกอบ ทีนี้ก็เราจะเหลือเครื่องเสียงเราใส่แล้ว เราจะใส่แอมนะ Musway ดี วัน เอส นะครับ คันนี้ไม่ใส่ sub นะ เพราะว่าลำโพง Focal หน้าไม้เนี่ย mid bass กระชับอยู่แล้ว ลูกค้าอยากฟังเพราะๆไม่ได้อยากฟังมันนะ วันนี้เราก็จะทำการลงพื้นต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะครับว่า เอ้ย ใส่พื้นแล้วจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็เบาะจะมาลงด้วย เปลี่ยนสีทั้งคันเลยเบาะ เดี๋ยวพาไปชมอีกทีเสร็จสมบูรณ์ครับสำหรับ Majesty เซ็ตห้าแสนตอนแรกมีงบห้าแสนตอนนี้จะทะลุไปถึงหกแล้วนะอ่ะมาดูว่าสรุปมีอะไรบ้างครับมาเริ่มที่ด้านหน้าครับเป็นโลโก้แก้วนะครับแบบนี้พอใส่นี่คือพรีเมียมขึ้นเยอะนะครับแล้วก็จะเป็นชุดสเกิร์ตนะครับรอบคันแบบนี้นะครับคิ้วโครเมียมโหดๆเนาะอ่ะต่อมาที่ด้านข้างครับคันนี้ลูกค้าเปลี่ยนล้อนะเป็นของสิบแปดพร้อมกับโช้คเป็นของ Tein นะครับแล้วก็จะมีคิ้วกันสาดนะด้านนอกที่จะดูออกนะครับแล้วก็จะเป็นสเกิร์ตด้านล่างนะครับตรงนี้ fitment นี่ลงตัวมากนะโหลดมาดีเลยนะครับต่อมาที่ด้านหลังครับคันนี้ติดตั้งสปอยเลอร์ด้วยด้านหลังนะครับใหญ่ๆแบบบึ้มๆนะครับพร้อมกับชุดสเกิร์ตข้อคู่ด้านล่างแบบนี้นะครับนะด้านหลังในส่วนของกันชนหลังนี่เราจะมีกันรอยกันชนท้ายนะครับติดตรงนี้เวลายกของพร้อมกับโลโก้แก้วนะครับที่ขาดไม่ได้นะสำหรับ Majesty จะเป็นประตูท้ายไฟฟ้านะครับอ่ะกดหนึ่งครั้งครับเปิดขึ้นมาแบบนี้ฝาท้ายไฟฟ้านะสามารถกดผ่านรีโมทได้นะครับสวิตช์ฝาท้ายนะครับแล้วก็สวิตช์ด้านหน้ารถพร้อมระบบกันหนีบนะต้องมีมาให้นะครับอ่านี่คันนี้เห็นไหมได้ทำเบาะใหม่ด้วยนะครับแล้วก็ปูพื้นลายไม้นะครับแบบนี้ เบาะสีสวยมากอ่ะเดี๋ยวพาไปดูข้างในดีกว่าครับว่าทำไมงบไปถึงไกลขนาดนี้นะครับต่อมาครับมาเริ่มที่ด้านในก่อนนะครับอันนี้เราติดฟิล์มกันรอยด้วยภายในนะครับแล้วก็มีพรมแบบนี้นะครับนี่ลูกค้าบอกติดสลิปไฟฟ้าด้วยอ่ะเราจัดให้เลยนะครับ แล้วก็จะมีกล้องกระจกที่ขาดไม่ได้นะรถตู้เห็นไหมพอเปิดจอดูยากแล้วนะครับเราก็จะจัดการกล้องกระจกให้ที่สำคัญยังบันทึกได้ด้วยนะครับความละเอียด สองจุดเจ็ด เค กันเลยทีเดียวนะครับมีพักแขนคนขับนะครับเบาะนี่ทำสีใหม่นะให้เข้ากันทั้งหมดทั้งตัวรถนะครับอ่ะต่อมาคันนี้ได้ทำเครื่องเสียงด้วยนะครับเป็น Focal พี เอส หนึ่งหกห้า เอฟ เอ็กซ์ อี นะครับสองคู่พร้อมกับ sub เจ็ดนิ้วนะครับอ่ะขาดไม่ได้เลยนะนะครับเห็น Majesty เนี่ยพอใส่แล้วสวยขึ้นเยอะนะครับคันนี้มี damp เก็บเสียงนะทั้งคันนะครับ full damp นี่ฟังเสียงฟังเสียงแน่นๆปักๆแน่นๆเลยนะครับพร้อมกับ Silent Seal นี่สำหรับใครที่อยากรื้อรถนะครับใส่แค่ Silent Seal ก็ได้นะครับแบบนี้ต่อมาเราได้ทำการปูพื้นนะครับลายไม้แบบนี้นะครับพร้อมกับใยดักฝุ่นเนาะลูกค้าอยากได้ประมาณนี้นะครับเบาะลูกค้า request เลยเขาแบบชอบเอาผ่านนะครับ Exclusive Lounge นะครับเป็นเบาะสีนี้นะครับติดตั้งไปนะฮะคันนี้เป็นเบาะไฟฟ้านะมาอ่ะปรับไฟฟ้าทั้งหมดหกทิศทางนะครับ เอนหลังนะครับยกขาได้นะสไลด์ขึ้นหน้ายกขาแบบนี้นะครับพร้อมเบาะร้อนเบาะเย็นมี ยู เอส บี ชาร์จในตัวนะครับนี่แบบนี้เลยนั่งสบายอ่ะแล้วก็ระบบ Entertainment เราจะมีจอ สิบเจ็ด นิ้วนะครับอันนี้ลูกค้าไว้ฟังเพลงดูหนังนะครับพร้อมกับไฟเพดานนี่เปลี่ยนสีได้สวยๆแบบนี้นะครับแล้วก็ไฮไลท์ของเราก็คือเบาะด้านหลังนะ วี ไอ พี นะครับแบบสามที่นั่งนะปรับไฟฟ้าด้วยนะครับแล้ววิธีเข้าก็ง่ายๆเราเดินเข้าทางนี้ได้เลยอ่าไม่ต้องเลื่อนนะครับนี่นะฮะเบาะ วี ไอ พี ปรับไฟฟ้านะเดี๋ยวผมเอนหลังได้อย่างนี้ง่ายๆเลยนะครับอ่าพร้อมมีที่วางแก้วที่เท้าแขนตรงกลางนะครับนั่งสบายทุกตำแหน่งนะสำหรับคันนี้เรายังมีที่เท้าแขนนะด้านหลังไว้ให้ด้วยนะแบบนี้นะอือโอเคเลยนะครับคันนี้ผมชอบมากเลยอะลูกค้าแบบเลือกสีเบาะได้สวยแบบเหมาะกับพื้นมากสวยจริงคันนี้ตอนแรกไม่คิดนะว่าแบบเฮ้ยเลือกเบาะสีเนี้ยจะสวยขนาดนี้นะครับเนี่ยถูกใจเลยคันนี้นะครับครบนะครับกับงบประมาณห้าแสนกว่าเฮ้ยมันไปถึงได้ไงห้าแสนกว่าเพราะไม่มีคอนโซลด้วยเนาะอ่าปกติอ่านะครับคันนี้ใครที่ต้องการแต่ง Majesty นะลอกได้นะคันนี้ผมว่าสวยเลยเป๊ะๆเลยนี่คือแหละ Majesty ที่คู่ควรนะครับสวยแบบนี้นะฮะโอเคครับสำหรับนะครับพี่ๆหรือลูกค้าท่านไหนครับที่ต้องการแต่ง Majesty แบบนี้นะครับไม่ว่าจะกั้น วี ไอ พี หรืออยากทำเบาะ วี ไอ พี แบบนี้นะครับเราจัดให้ได้หมดนะครับสำหรับคันนี้ใครชอบนะครับก็สามารถกดไลค์นะครับหรือว่าลอกคันนี้ได้เลยนะครับสวยๆแน่นอนคันนี้ fitment แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ